เอาละครับคุณผู้ฟัง เรื่องทองเขมรตอนนี้ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดสมรังสีได้ออกมาแฉข้อมูลแล้วว่าทองที่ฮุนเซนอ้างว่าเป็นของชาติจำนวนมหาศาล มันเกี่ยวพันกับแก๊งอาชญากรรมระดับโลกหรือแก๊งสแกมเมอร์ยังไง แกออกมาแฉแบบจังๆ ถึงแผนการที่น่าสงสัยของเขมร ที่กำลังพยายามย้ายทองคำของชาติไปซุกไว้ที่จีน ทั้งเรื่องราวฉาวของกลุ่มทุนสีเทากับรัฐบาลเขมร จนถึงแผนโยกทองไปจีนที่มันดูแปลกๆ เราจะมาไล่เรียงกันให้ฟังไปทีละประเด็นเลยครับ
จัดไปค่ะ
เรื่องแรกที่ต้องปูพื้นให้เข้าใจตรงกันก่อนคือเรื่องทองคำ 54 ตัน ที่เป็นของชาติเขมรจริง ๆ เรื่องนี้ทางสมรังสีเขาก็พูดไว้ชัดในบทความ แล้วก็มีข้อมูลยืนยันด้วยว่าทองคำก้อนนี้ไม่ใช่ของที่ระบอบฮุนเซนหามาได้เอง แต่เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ยุคก่อนปี 1970 สมัยสมเด็จพระนโรดมสีหนุ หรือยุคสังคมราษฎรนิยมโน่นเลย ก็คือเป็นทองเก่า ทองบรรพบุรุษ แล้วที่สำคัญ ทองส่วนใหญ่นี้ไม่ได้เก็บอยู่ในเขมรนะครับ มันถูกฝากไว้ในที่ที่ปลอดภัย อย่างเช่นที่สวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 12 ตัน และที่อังกฤษอีกประมาณ 24 ตัน เรื่องนี้ทางธนาคารชาติของเขมรเองก็เคยออกมายืนยันข้อมูลนี้ตอนปี ค.ศ. 2020 ว่ามีทองเก่าจากยุคก่อนสงครามเก็บไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์ 12.4 ตัน และอีก 14.1 ตัน ก็เอาไปลงทุนไว้กับธนาคารแห่งประเทศอังกฤษ
ที่มันน่าทึ่งคือทองก้อนนี้มันรอดมาได้ทุกยุคจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ทั้งยุคลอนนอล 1970 ถึง 1975 รอดยุคเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ 1975 ถึง 1979 รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ทั้งที่ยุคนั้นก็ถึงขั้นยกเลิกการใช้เงินตราไปเลย แล้วก็รอดมาถึงยุคที่เวียดนามหนุนหลัง 1979 ถึง 1989 จนถึงยุควุ่นวายต้นยุค 1990 แต่เพราะมันผ่านอะไรมาเยอะนี่แหละครับ เอกสารหลักฐาน มันก็เลยกระจัดกระจายสูญหายไปบ้าง ไม่มีการรวบรวมกันดีๆ พอฮุนเซนขึ้นมามีอำนาจเต็มตัว ก็เลยเหมือนได้รับมรดกมาแบบงงๆ รู้ว่ามี แต่ไม่รู้รายละเอียดลึกๆ ทั้งหมด นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดครับ คือทองของชาติดันไปอยู่ในมือตะวันตก นั่นคือทอง 54 ตันที่เป็นของเก่าของจริง แต่คุณสมรังสีเขาเปิดประเด็นในบทความว่ามันมีทองอีกก้อนที่น่าสงสัย